Happy birthday กำมัด เอ้ากำมัดเลย เอ้าใส่อารมณ์เข้าไป อ้าวครูโบ้เอาขนมให้หัวแถว ทุกคนต้องได้กินให้หมด คนละชิ้นนิดนิด อย่าให้เหลือนะ
คนแรกอย่าหมดนะครับ
เอาตำรวจเอามาให้บ้างเนี่ยถ้า แจกเค้ก 5,000 ปอนด์ทุกด้วยหมดหรือเปล่าวะเนี่ย ครูโบ้มีขวัญกำลังใจสูงมากอย่างนี้นักเรียนให้แล้ว
ครูโบ้อยู่นะ
มันกินหรือคนอื่นจะกินยังไง
เอาเร็วเร็วตัวแทนกินหน่อยนึง 2-3 คนก็พอนักเรียนเยอะ
มือแตะมือแตะ
พอเป็นพิธี
เอามือแตะไปมือแตะ
ส่งไปเรื่อยๆ
มือแตะไปมือแตะไป
เอาปืนลง
ปืนลงปืนลง
กินเค้กกินเค้กโหอีตาคนนี้กินชิบหายเลยกินใหญ่เลย โหกินก้อนใหญ่ด้วย